รสชาติคือเค็มเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนะคะแล้วถ้าใครอยากกินพริกสดแล้วก็ใส่พริกสดลงไปด้วยเลยนะคะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะอืมอืมอร่อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะคลิปนี้ใช้เวลาทำนานมากเลยถึงสองวันเลยนะคะอืม อร่อย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับครัวต่างแดนอีกแล้วนะคะวันนี้เราได้หมูสับมานะคะราคาดีมากเลยยี่สิบสี่โครนก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเราก็เลยว่าจะมาทำแหนมนะคะแหนมมันก็จะต้องมีกระเทียมนะคะอันนี้สิบเอ็ดโครนประมาณสิบเอ็ดโครนก็ห้าสิบห้าบาทนะคะแล้วก็จะมีข้าวนะคะข้าวสารกิโลละสิบสองโครนก็ประมาณหกสิบบาทแล้วก็หุงนิดนึงนะคะตอนนี้เรากำลังหุงข้าวสารในหม้ออยู่นะคะแล้วก็จะมี ปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะตัวนี้จะเป็นปอเปี๊ยะสดนะคะใช้แทนไส้กรอกนะคะเราจะทำเป็นแบบแหนมไส้กรอกอีสานนะคะโอเคอันดับแรกเราก็จะมาแกะกระเทียมอันดับแรกเราต้องหุงข้าวก่อนนะคะนี่นะคะข้าวกำลังหุงหุงอยู่เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราใช้ไฟอ่อนค่อนกลางนะคะเพราะว่าถ้าไฟแรงไปนะคะเมื่อกี้ลองดูแล้วข้าวมันก็จะแห้งไวมากเลยนะคะอันดับแรกเราก็จะปอกกระเทียมอ่าเรามาดูกระเทียมเราก็ใช้ใช้ประมาณสองหัวค่ะแล้วเราก็ค่อยมาตำนะคะอันนี้เราจะปอกแล้วก็เอามาใส่โครกเพื่อที่จะตำนะคะ วิธีนี้มันจะแกะง่ายค่ะ ประมาณสองหัวนะคะปอกเปลือกกระเทียมก่อน ใส่ที่เราไปค่ะ กระเทียมก็เลยทำอร่อยค่ะใส่ใส่ค่ะ นี่จะเป็นวุ้นเส้นเวียดนามนะคะตัวนี้ก็ถุงละประมาณสิบสองโครนานะคะซื้อที่ โรนี่นะคะตัวนี้สิบสองจุดห้าก็หกสิบบาทนะคะวุ้นเส้นแข็งมากเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในแหนมด้วยนะคะหนึ่งก้อนแช่ไว้ก่อนนะคะแช่ในน้ำน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาปอกกระเทียมกันต่อนะคะ นี่ต้องทำทำกันเลย เทียม โอเค ใส่ลงไปใส่ใส่ ใส่ลงไปเลยเพื่อให้เป็นหมดเลย เพื่อ เออใส่
ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เราไม่ได้มีสูตรตายตัวค่ะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบเค็มมากก็ลดปริมาณเกลือลงได้นะคะ
อันดับแรกเราก็ใส่ข้าวลงไปก่อนนะคะประมาณสามทัพพีนะคะสูตรนี้เราใส่ข้าวน้อยเพราะว่าเราจะมีวุ้นเส้นด้วยนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นนี้เราจะตัดก่อนนะคะช่วงการใส่ ตัดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนปั้นแล้วมันจะยาวไปอ่ะโอเคพอเราใส่ใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปเพื่อความหอม อ่ะแล้วเราก็ใส่ น้ำมันงาน้ำมันงา ถ้าใครชอบก็อยากใส่ก็ใส่นะคะน้ำปลา เพิ่มความหอมลงไป จากนั้นเราจะเอาเครื่องที่ได้นี้ลงผสมนะคะเราใส่อันนี้เราใส่ไม่มีถุงมือเนาะ ใส่ถุงนี้แล้วกันถุงเอาถุงมือของเรา ใช้หนักยางหลักด้วย นี่นะคะถุงมือไฮโซไฮโซมากใส่ลงไปค่ะ เราก็จะยกเครื่องลงไปนะคะ จุ่ม อ๋อแซ่บแน่นอนกินทะลุทะลวงโอเคหลังจากนั้นเราก็จะขยำขยำนะคะ ขยำให้เข้ากันอ้าวยังไม่ใส่หมูว่ะนี่หมูของเรานะคะพระเอกของเราเราก็เอาไปเทน้ำออกก่อน หมู บีบน้ำออกก่อน ต้องบีบน้ำออกก่อน บีบน้ำเขาออกก่อนนะคะเห็นไหมเลย บีบน้ำทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าหมูเดี๋ยวล้างมันออกมันจะเสีย อ่ะแล้วก็ใส่หมูลงไปชุ่ม ชุ่ม โอเคมามาขยำหมูต่อค่ะขาตั้งนี้ก่อนหนึ่ง ทำไปเก็บไปนะคะ ขยำนะคะมือเราก็ไฮโซแล้วเกินทำไป ทำไปลงไป ขยำให้เข้ากันให้ทั่ว นี่เราใส่เราใส่เราใส่เราได้สูตรใหม่มาว่าต้องใส่น้ำตาลด้วยนะคะเพราะว่าน้ำตาลจะเป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์เขาจะได้ไม่ทำให้ข้าวเราบูดเนาะมันจะมากินน้ำตาลแทนอันนี้เหลือนิดเดียวเราจะใส่หมดเลยนะคะแล้วเราก็ขยำ ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเอาแผ่นปอเปี๊ยะสดมาหั่นสี่นะคะแบ่งสี่ แบ่งเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอามาจุ่มน้ำอันนี้เป็นน้ำดื่มนะคะสักสองวินาทีเพื่อให้เขาอ่อนตัวนะคะแล้วก็จุ่มจุ่มเราก็วาง วางบนจานนะคะ อ่าเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ตักหมูใส่นะคะ หมูสักหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ทำใหญ่ๆก็ได้มันจะได้สวยๆหมูหนึ่งช้อนโต๊ะ แหนมเนี่ยนะคะ ไส้กรอกแหนมบ้านเราเรียกไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะ มันมีทั้งเหนือทั้งอีสานอยู่นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันมาจากเหนือหรืออีสานนะคะโอ้แฟนกลับมาแล้ว แล้วก็เราก็มาปั้นนะคะ จับจีบเขาปั้น ปั้นแบบนี้ อ่าทีนี้เราก็จะไปลองชิมดูฮัลโหล baby <laughs> มาไอเม็กแหนมไส้กรอกอีสานโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปลองใส่ในหม้ออบลมร้อนนะคะเราจะได้รู้ว่าอร่อยไหมแต่ตัวที่ที่เหลือเราจะเอามาไว้ข้ามคืนประมาณสองสามวันเพื่อที่จะให้มันเปรี้ยวก่อนนะคะแต่อันนี้เราลองวันแรกดู อ่า นี่แหนม ถ้าเราโอ้แห้งเร็วมากนะคะตัวแป้งตัวนี้เราจะต้องแบบ รีบนิดนึงแต่ถ้าเขาแห้งมากเราก็ใส่น้ำลงไปเหมือนเป็นเกาให้เขานะคะ อ่าโอเค นี่แหนมเอ้ยไส้กรอกอีสานของเราหรือมองอีกทีก็เหมือนมันติ่มซำเลยเนาะก็เป็นได้หลายอย่างเลยนะคะก็แล้วแต่ฝีมือเนาะใครจะทำเล็กทำใหญ่ก็ได้เนาะอ่านี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะลอง เอาไปใส่เตาอบลมร้อน แหนมไส้กรอกอีสานไม่ต้องใส่ไส้ไส้นะคะโนไส้ถ้าเราจะชิมแล้วเราจะต้องหาอะไรอย่างมาใส่หอมใส่ไปนะคะก็หอมอะไรก็ที่เราจะทำให้
เสร็จแล้วเราก็จะมาห่อส่วนที่เหลือเพิ่มนะคะ เราก็จะห่อให้หมดเลย ใช้เวลาในการห่อนานมากเลยค่ะ ถ้าใครอยู่ที่เมืองไทยก็แนะนำว่าซื้อกินค่ะง่ายที่สุดนะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศเราอยากกินอะไรเราก็ต้องทำเองเนาะ เป็นการ challenge ตัวเองนะคะ challenge มากเลยค่ะ ห่อจนตะคริวกิน
Now we put like this to remove the wind out. Oh. จิ้มจิ้มจิ้ม First. จิ้มจิ้มจิ้ม first. จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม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  And then we go put down. Hot hot already.
Okay, good.
Just make them dry. Maybe ten minutes ไหม And then we keep for two days. Hot ไหม โอเค
โอเค
บ๊ายบาย พอเขาได้สิบนาทีเราก็จะปล่อยไว้สักสองสามวันนะคะผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะคะเดี๋ยวเราจะอบไปอีกหนึ่งสักยี่สิบนาที ให้เขาแห้งนะ ถ้าหลังจากที่เราทำแหนมไว้เป็นเวลาสองวันแล้วเรามาลุ้นกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะเสียหรือจะไปต่อนะคะโอ้นี่นะคะหน้าตาดีใช้ได้เลยนะคะกลิ่นก็จะแรงมากเลยกลิ่นแรงมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบเตาอบลมร้อนนะคะแล้วเราจะมาดูกันว่ากลิ่นเป็นยังไงนะคะทานได้หรือเปล่านี่นะคะหน้าตา โอ้ อืมลุ้นกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีความเหม็นเปรี้ยวออกมานะคะโอ้เป็นยังไงเนาะ อืมลุ้นกันค่ะ โอ้เสียใจ อืมตกลงไปแล้วกินไม่ได้แล้ว โอเค ทีนี้เราก็เอามาใส่เตาอบลมร้อนนะคะ ค่ะเราก็จะ อบในความร้อนยี่สิบนะคะเออสองร้อยเป็นเวลาสิบนาทีเดี๋ยวเราจะกลับด้านนะคะกลับด้านแล้วใส่ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ สองร้อยสิบนาที นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะพอเรามาลองชิมดูเขาก็ไม่ได้เสียนะคะแต่ว่ามีความเค็มสูงมากก็เลยว่าจะเอามายำนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาแปรรูปนะคะเป็นแหนมคลุกค่ะก็อุปกรณ์ก็ง่ายมากเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอาแหนมลงไปใส่หม้ออุ๊ยเดี๋ยวขออนุญาต เราก็จะใส่ผงลาบลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่ขิงซอยลงไปนะคะขิงซอย ปรุงรสด้วยน้ำตาล นี่ต้นหอมอันนี้เป็นหอมทอดนะคะใส่ลงไปแล้วเราก็ใส่ ถั่วลิสงลงไปนะคะเป็นเมนูกับแกล้มได้เลยถ้าใครมีพริกทอดก็ใส่พริกทอดลงไปนะคะโอเคทีนี้เราก็จะมาโคเลให้เข้ากัน ชุ่มเห็นไหมคะง่ายมากเลย อ่ะ นี่ เสร็จแล้วใครอยากได้ความเปรี้ยวก็ใส่มะนาวลงไปนะคะแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปได้อีกนะคะแต่ที่เราใส่ต้นหอมเยอะแล้วเราจะไม่ใส่หอมแดงนะคะแล้วเราก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ เราก็จะใส่หอมซอยลงไปด้วยนะคะเอาที่ทุกคนชอบเลยค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันมาค่ะยำแหนมคลุกนะคะอยากกินอะไรก็ต้องทำเองนะคะอันนี้แหนมคลุกของเรา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ